คำถามต่อมาก็ถามว่าถามสั้นๆครับการเติบโตของ IP ยังดีไหมครับสิ่งที่ IP ลงทุนไปเยอะแยะ ไม่ทราบว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนไหมครับ
อืม
แสดงว่าเป็นที่สนใจนะตัวนี้คนถามต่อเนื่อง
โอเค โอ้จริงนะ
อืม
IP เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเขาก็มีหลาย BU ใช่ไหมเบิร์ตนะคือหลักๆเนี่ย เขาก็ขายอาหารเสริมนะที่จริงๆแล้วบ้านพี่ก็ชอบกินมากนะทุกวันนี้พี่ก็กินอยู่นะครับนะก็คือตัว Probac อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
Probac 7ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ <clears throat> ส่วน BU อื่นๆเนี่ยก็เขาจะมีไปซื้อ ร้านขายยามาไปซื้อโรงพยาบาลมาอะไรอย่างเงี้ยนะมีด้วยมีเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถามว่ายัง <clears throat> มีศักยภาพในการเติบโตอยู่ไหมนะครับก็ต้องบอกว่า พี่คิดว่า <clears throat> มันก็ต้องคอยติดตามดูตลอดอะเบิร์ตเพราะว่า พอ <clears throat> สิ่งที่เราต้องจับตาดูนะครับก็คือการไปที่เขาเนี่ยไปซื้อ BU ใหม่ๆที่แบบว่าอาจจะ ชำนาญไม่ชำนาญชำนาญน้อยกว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ <clears throat> นักลงทุนเนี่ยอาจจะกังวลมากขึ้นนะว่าเอ๊ะแล้วมันจะยังไงเหรออะไรเงี้ยมันจะโตต่อยังไงหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับประมาณนี้ก็ต้องคอยติดตามทุกๆ
อืม
BU อะเบิร์ต คอย follow up ทุกๆ BU ว่าเอ๊ะมันยังเติบโตได้ดีอยู่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือสิ่งที่เขาลงทุนในตอนแรกเนี่ย <clears throat> เราอาจจะเห็นว่าเอ้ย แวบแรกเนี่ยลงทุนน่ะสูงหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าอย่างตอนร้านขายยาเนี่ยตอนที่ซื้อก็ขาดทุนอยู่ นะครับตอนซื้อโรงพยาบาลมาเนี่ยครับโรงพยาบาลก็กำไรน้อย
อืม อืม
ดูเผินๆแล้วกันนะเบื้องต้นเนี่ยเหมือนซื้อแพงถูกต้องไหม นะเหมือนซื้อแพงแต่ว่า
อืม
<clears throat> มันก็ไม่แน่ไงคือเจ้าของเนี่ยเขาคนที่ซื้อเนี่ยนะเขาอาจจะเห็น <clears throat> ศักยภาพ potential เห็น synergy อะไรอย่างงี้ก็ได้จริงปะว่าเขาสามารถที่จะเอามาแล้วก็
อืม
improve มันทำให้มันเนี่ย <clears throat> สามารถมีกำไรเพิ่มขึ้นได้อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องคอยจับตาเรื่องพวกนี้เบิร์ดว่า
อืม
<clears throat> ลงราย BU เลยนะ ประมาณนี้ครับว่ามัน improve ขึ้นจริงหรือเปล่าประมาณนี้
ซึ่งก็แปลว่ายังตอบไม่ได้ว่าคุ้มไหม
ตอบไม่ได้หรอกใช่ถูกมันก็ต้องคอยแบบ
ก็ต้องตามดู
follow up คอยตรวจสอบคอยเช็คคอยอะไรอย่างเงี้ยเบิร์ต นี่คือหน้าที่เราอะคือ <clears throat> พอบริษัทเนี่ยมีการไปลงทุนอะไรใหม่ๆ BU ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้อง อะไรเขาเรียกไงระแวงไว้ก่อนอะพูดตรงๆนะคอย aware ไว้ก่อนว่าแบบเฮ้ยมันยังไงเหรออะไรเงี้ยซึ่งพี่คิดว่าน้องเนี่ยทำถูกต้องแล้วที่แบบต้อง
อืม
aware เรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับนะแต่ว่า
อืม
<clears throat> ปัญหาคืออย่างงี้เบิร์ต โดยธรรมชาติอะ BU ใหม่ๆที่ซื้อมาเนี่ยมันมีความเสี่ยงของมันนะเบิร์ต มันมีความเสี่ยงของมันคือเราจะเห็นได้ว่าในตลาดหุ้นนะครับเบิร์ตบริษัททั่วไปเลยนะครับ
อืม
เขาก็มีการลงทุน M&A เยอะแยะจริงไหมถูกไหมเยอะแยะเลยนะครับแล้วดีลเนี่ยมันไม่ได้
อืม
success 100% นะเบิร์ต เจ๊งก็มีนะ
อืม
นะอย่างดีลที่แบบดังๆเนี่ยแบบมีบริษัทหนึ่งไปซื้อวุฒิศักดิ์คลินิกมาอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยเจ๊งไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืม
คือมันก็ไม่ ไม่ได้การันตี success อะดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่นักลงทุนต้องระวังมากๆเหมือนกัน
มีเคสที่พี่เคย ดู หรือว่าลงทุนหรือไม่เคยก็ได้นะเป็นเคสที่
ครับ
เขาไปลงทุนธุรกิจ ต่อยอด
ครับ
แล้วมั่นใจเลย ตั้งแต่ตอนเขาซื้ออะว่ามัน
มีครับ มีครับ
work ชัวร์
มีครับ CPALL ไปซื้อแมคโครครับ
<chuckles>
<laughs> เอาจริงๆ <laughs>
เออ เอออันนี้มั่นใจเลยครับ
โอ้โฮ 100% ครับ
อาเพราะว่าอะไรเอา
ตอนนั้นราคาหุ้นลงพี่อะซื้อสวนเลย
คร่าว
ครับ
ๆเออ
อะไรนะ
เพราะว่าอะไรตอนนั้นคือเห็นอะไร
คือต้องบอกว่าเรารู้ประวัติของแมคโครอยู่แล้วเบิร์ต เรารู้ข้อที่1รู้ประวัติอยู่แล้วรู้งบอยู่แล้วเบิร์ตเพราะแมคโครก็อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
เออเห็นไหมเราเลยตรวจสอบลูกได้ง่ายจริงๆนะเบิร์ตนึกออกไหม เออตรวจสอบได้ง่ายนึกออกใช่ไหมครับ
อารู้งบแล้วพี่เห็นว่าอะไรทำไมถึงรู้ว่าคุ้มชัวร์
เออทำไมถึงรู้ว่าคุ้มชัวร์เหรอ ก็มันก็เป็นธุรกิจที่แข็งแรงอยู่แล้วอะเบิร์ตแล้วก็คำนวณได้อะว่า <coughs> เงินที่ซื้อเนี่ยนะครับ ก็ไปกู้ธนาคารมาซื้อใช่ไหมฮะนะสัก 200,000 ล้านได้นะครับ
อา
200,000 ล้าน <coughs> ตอนที่ซื้อไปเนี่ยกำไรส่วนแบ่งเนี่ยมันห่างกันเยอะก็คือ จำไม่ได้เดี๋ยวต้องเปิดดูเอ้ยต้องเปิดดู คือปี 2014 เนี่ยนะที่คอนโซลงบเข้ามาเต็มปีเนี่ยของตัวแมคโครเนี่ยนะครับนะปี 14 เนี่ยปีนี้นะครับนี่ปีนี้เนี่ยนะครับกำไรของแมคโครเนี่ยนะประมาณนี้ 7,600 ล้านโอเคไหม 7,600 ล้านนะ
อาอันนี้คือก่อน
7,600 นี่คือกำไรเอ้ยดูผิดนี่อันนี้
ก่อน
4,800 ล้านกำไรสุทธิอยู่นี่ของแมคโครนะ
อา
4,800 ล้านเห็นไหมครับแล้วมันก็โตขึ้นมาตลอดเห็นไหมเบิร์ต
อืม
กำไรโตขึ้นตลอดนะนี่ของแมคโครนะ 4,800 ล้านนะครับแต่ว่าปีที่ CPALL เนี่ยไปซื้อนะครับต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับนะปี 14 นี่คือเต็มปีนะครับ ก็ปาไปดอกเบี้ยเท่าไหร่นะดูก่อนตืดๆๆ 8,500 ล้านเห็นปะมีส่วนต่างกลมๆเนี่ยนะครับประมาณ
อืม
4,000 กว่าล้านเลย4,000 กว่าล้านเลยเพราะว่าอันเนี้ย CPALL เป็นเจ้าของ 93% ก็เกือบหมดแล้วแหละ 4,800 อ่ะ
อืม
ได้กำไรส่วนแบ่งจริงสัก 4,000 กว่าล้าน4,000 กว่าแต่ว่า
อืม
จ่ายดอกเบี้ยไป 8,500 ใช่ปะเนี่ยส่วนดิฟเนี่ย 4,000 <coughs> มันมีแค่นี้เองอะเบิร์ต
อืม
นั่นแล้วทีนี้ราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาสะท้อนส่วนต่างนี้ไปแล้ว นึกออกไหม
อ๋อ
ราคามันลงด้วยประเด็นนะราคามันลงสะท้อนส่วนต่างนี้ไปแล้วทีนี้
อืม อา
ส่วนต่างเนี้ยมีแต่ลดลงลดลงสินึกออกไหมเพราะเหตุผลแรก1แมคโครเนี่ยรายได้กำไรเติบโตขึ้นเรื่อยๆ2 CPALL เนี่ยจ่าย เงินกู้ใช่ไหมครับดอกเบี้ยต้องลดลงเรื่อยๆถูกต้องไหม
จ่ายดอกเบี้ย อ๋อ
นะครับ พี่เคยคำนวณไว้ว่า <coughs> เฉพาะดีลนั้นนะเฉพาะดีลนั้นนะ ประมาณ 10 ปีบวกลบ ไม่เกิน 8 ถึง 12 ปีไม่เกินนี้นะครับ เงินกู้เนี้ยหมด แสดงว่าพอเงินกู้หมดเขาใช้เงินกู้ไปซื้อไงเบิร์ตแสดงว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย
อืม อืม
CPALL ต้องได้กำไรอะทั้งหมดของแมคโครเนี่ยคอนโซลเข้ามาที่ตัวเองจริงปะ
อืม
เออนะประมาณนี้
อืม
ก็คิดว่าคุ้มอยู่แล้วไงเพราะแสดงว่ากำไรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปอีกตั้งโอ้มหาศาลเลยอะ เพิ่มขึ้นอีกแบบ
อืม
เยอะอะจากเดิมเนี่ยนะเดิมนะครับ7-Eleven เนี่ยนะกำไรเนี่ยประมาณสัก10,000 ล้านตอนนั้นนะ
อืม
10,000 ล้าน <coughs> ถ้าได้แมคโครมาอีกที่เติบโตอีกเนี่ยอีกสัก5ปี10ปีอย่างเงี้ยนะครับโอ้ก็ต้องโตเป็นเท่าๆตัวอยู่แล้วก็แสดงว่ากำไรของ CPALL จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นแบบเป็นเท่าตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตไง
อืม
ก็เป็นการสร้างการเติบโตในอนาคตอะนึกออกไหมครับ แล้วกู้เงินไปซื้อเท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> มันก็จะ suffer ในช่วงสั้นๆไงถูกต้องเปล่า
อืม
ซึ่งของจริงก็เป็นแบบนั้น จากปี14เนี่ยนะครับพอปี19เนี่ยส่วนต่างนะเบิร์ตจาก 4,000 ล้านเหลือแค่400 ล้าน
ดอกเบี้ยกับกำไรใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยจาก 4,000 ล้านเหลือ400 ล้าน
จากปี 19 อ๋อก็5ปีเอง4 ปี 5 ปี
เนี่ยปี 19นะ เออ ใช่ 5 ปีเองเห็นเปล่าล่ะ5ปีก็แบบ
เออ
เรียกว่า5ปีก็ break even แล้วถูกเปล่า คืออย่างที่บอกมันต้องมองระยะยาวไง
อืมแสดงว่ามันโตเร็วแสดงว่ากำไรแมคโครมันโตเร็ว กว่าที่พี่
หรือไม่ก็เซเว่นผ่อนดอกเบี้ยเยอะ <chuckles> ดอกเอ๊ยผ่อนหนี้เยอะ
อ๋อ
เออ
อืมๆ
ก็2ทางรวมกันไงใช่เปล่าล่ะถูกไหม เออแต่ก็ทั้ง2ทางนั่นแหละเนี่ยมันแบบ
อืม
<coughs> มันมี2แรงอะช่วยกันอะ ครับ ดีลนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยดีลโลตัสที่มันที่เข้ามาเพิ่มเนี่ยนะตอนหลังเนี่ยนะครับเฉพาะโลตัสนะยังไม่นับดีลเซเว่นแอนด์ไอนะยังไม่นับนะแต่ดีลเซเว่นตอนเอ๊ยดีลโลตัสตอนหลังเนี่ยพี่คิดว่าก็ประมาณ5-6ปีนี่แหละก็จะเริ่ม
เออ
break even แล้วครับ
อืม
ประมาณนี้
อาโอเคเห็นภาพ